โอ้ยน่ากินมากเลยเรากินกันไปจะหมดละ โอ้ยต้องอดใจเดี๋ยวกลับไปกินที่บ้าน ดูหนังไปด้วยกินป๊อปคอร์นไปด้วยใช่ไหมลูก
ฉีกเสื้อตัวเอง
ฉีกเสื้อตัวเอง ต้องห้ามใจตัวเองนะ ต้องห้ามใจ
ห้ามมือไว้ห้ามมือไว้
ห้ามมือไว้ เอ้ยตีมือมันตีมือมันอย่ากินอย่ากิน เฮ้ย ไม่กินไม่กินแต่มีเห็นแล้วมีอยากหยิบ
อะไรอีนี่อีนะมี อ๋อล้างเหรอ
นี่อยากหยิบจริงขอหยิบสักชิ้นหนึ่งได้ไหมอ่ะ ขอ
ไม่ต้องห้ามไว้
ขอสักชิ้นหนึ่ง
อืม
ดูดนิ้วด้วย เอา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  เอาก่อนเอาก่อนเราต้องห้ามใจตัวเองใช่ไหมลูก ต้องห้ามใจตัวเอง อย่าให้มือหยิบนะ อย่าให้มือหยิบถ้ามือหยิบทำไง นี่ตีมันเลยตีมันเลยใช่ไหม นี่น้องเจได
นี่บ่ายเท่าไหร่
ฮะ
นี่บ่ายเท่าไหร่
บ่ายกี่โมงจะได้ดูสิ
บ่ายสาม
เย้ ตีหน้าทิ้งได้ไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มันบ่ายกี่โมงเนี่ย
สิบหก
สิบหกก็บ่ายสี่โมงเลยลูก เจไดนี่ตกลงเธอเรียนเก่งไหมเนะฮะ ตกลงเธอเรียนเก่งไหม ขออีกนิดนึงเดี๋ยวนะ อย่าอย่าอย่าต้องมาค้ำมือไว้มาค้ำมือไว้
เดี๋ยวไม่ทำนะ
มาค้ำมือไว้ เดี๋ยวถึงบ้านก็ได้กินแล้วลูก
ห้ามไว้ลูกห้ามไว้
กันใจไว้กันใจไว้กินน้ำแทนแล้วกัน
เจต้องไม่มองเจต้องไม่มองมัน
มองอย่างอื่น
มองอย่างอื่นแทนกินน้ำแทนแล้วกัน บายบายคลิปนี้คลิปแห่งความ อยา
ถ้าถ้าใครเห็น
ก
เวลาหยิบมาม่าขึ้นมากินด้วย
เพราะมันอร่อยมากใช่ไหมเมื่อกี้เรากินกันไม่หยุดเลยจากปูนกล่องเหลือเท่านี้
ทั้งรสชีสและคาราเมล
ได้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  ได้
มันจะ